สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้อยู่ด้วยกันกับลายที่สิบเจ็ดแล้วนะคะอีกไม่กี่วันก็จะครบยี่สิบเอ็ดลายแล้วนะ เริ่มต้นด้วยการคิดตามคำพูดว่าร้ายของคนอื่นเป็นการเติมพิษร้ายให้ภายในตนเองใช่ค่ะ ถ้ามันจะไม่เติมพิษร้ายเมื่อได้ฟังคำพูดร้ายๆจากคนอื่นก็แค่ถามตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า <laughs> ง่ายมากเลยนะเวลาฟังคำว่าร้ายของคนอื่นเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องฝึกตั้งคำถามกับตัวเองก็คือเราเป็นแบบนั้นจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะได้พบคำตอบค่ะเอาละสัมผัสมือตัวเองสัมผัสมือกระดาษพร้อมแล้วด้วยมือที่ฉันมีฉันจะใช้อย่างดีงามจริงเพื่อฉันและเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นลายนี้มีชื่อว่า Toodles และ Toodles เป็นลักษณะนี้นะโค้งๆหน่อยอะแล้วก็แบบตัดมาหน่อยแล้วก็ปลายแหลมๆแล้วก็โค้งมาหน่อยอย่างนี้ให้มันออกมาลักษณะอย่างนี้เป็นเส้นนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยอ่ะอันที่สองละต่อไปอันที่ต่อไปอย่างนี้เหมือนเดิมจะใหญ่จะใหญ่เท่ากันไม่มีปัญหาจะใหญ่จะใหญ่ <laughs> คู่ควรแล้วก็ปึ๊บโค้งไปตามเส้นนี้โค้งมาอย่างนี้ฮ่ามันจะออกมาเป็นใบลักษณะอย่างนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยคุณก็เอาอย่างเงี้ยแหละค่ะมาทำอันเล็กอันใหญ่ต่อไปเห็นไหมแล้วก็วาดต่อมันไปเลยค่ะอืมแล้วตรงไหนที่ไม่มีนี่ก็ถมดำได้เห็นไหมตรงไหนที่มันมีพื้นที่แบบระหว่างกันก็ลองถมดำดูอย่างเงี้ยค่ะมันให้เกิดลักษณะยังไงแล้วก็วาดมันต่อไปบางอันคุณอาจจะวาดแค่นี้ก็ได้นะแบบสลับหลายๆอันหน่อยแล้วคุณก็แบบทำให้มันเป็นแค่เนี้ยก็ได้นะถ้าจะไม่ใส่ใบอะไรลงไปนี่คือลาย Toodle ค่ะลายที่สิบเจ็ดค่ะทุกคนตกแต่งมันเลยนะคะตามใจชอบพบกันใหม่พรุ่งนี้กับลายที่สิบแปดสำหรับวันนี้ด้วยมือที่ฉันมีฉันจะใช้อย่างดีงามจริงเพื่อฉันและเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นสวัสดีค่ะ